ใส่ไปหมดเลยกุ้งฉ่ำๆเลยค่ะ มาพี่น้องค่ะ อืม หลายแห้งค่ะ อืม เพิ่งรู้ว่ากุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยกินกับ คะน้า มันแซ่บพี่น้องค่ะ ทะเลทุกคนวันนี้เราได้กุ้งแช่น้ำปลามานะคะ วันนี้ซื้อกิน ช่วงเวลาหิวหิว กุ้งแช่น้ำปลา ยั่วๆจ้า สี่ตัว แต่น้ำจิ้มแบบให้เยอะมาก พี่น้องค่ะ เราจะเทหมดไหมนี่เลยค่ะ พอ เอาไว้ก่อน หอมพี่น้อง ยั่วๆเลยจ้ะ โอ้ยอยากให้เห็น นี่ค่ะ แล้วก็ ใส่ไปหมดเลย ขาดไม่ได้ คะน้าค่ะ ฉ่ำๆเลยค่ะ กุ้งฉ่ำๆเลยค่ะ มาพี่น้องค่ะ อืม อร่อย พี่น้องเริ่มอัด ได้มาราคา หกสิบเก้าบาท เพิ่นได้อีหยังพี่น้องค่ะ หลายแห้งค่ะ อืม ว่าจะกลับไปกินบ้านอดบ่ไหวพี่น้องค่ะ น้ำจิ้มมันแบบว่าหอมแห้ง อืม ที่สุด เปิดช่องไหนก็มีแต่คนกิน อืม อร่อย น้ำจิ้มไฮไลท์แห้ง อืม เพิ่งรู้ว่ากุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยกินกับ คะน้า มันแซ่บพี่น้องค่ะ แต่ต้องเป็นคะน้าอ่อนนะคะ ไม่ใช่คะน้าแก่คะน้าแก่มันมันมันสิขม อืม อืม